สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ภารกิจพิชิตความลับของสายน้ำนะครับ อยู่กับผมฟรองธนวัฒน์ พรหมโชติครับ ซึ่งเป็นเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านน้ำนะครับ หรือจากค่ายบูเน็ตแคมป์นั่นเองครับ วันนี้นะครับฟรองจะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆเยาวชนนะครับ ทั่วทั้งประเทศ ในการมาคุยเจาะลึกเกี่ยวกับการจัดการบริหารน้ำของประเทศไทย เพื่อเอาความรู้นี้นะครับ ไปให้เพื่อนได้รู้ลึกและรู้จริงนั่นเองครับ ในปีนี้ครับ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันน้ำโลกตามที่องค์การสหประชาชาตินะครับ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาความขาดแคลนน้ำนะครับ อย่างรุนแรงนะครับ โดยปีนี้นะครับ องค์การสหประชาชาตินะครับ ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ ground water หรือเรียกว่าน้ำใต้ดินนั่นเองครับ และวันนี้นะครับ ฟ้องจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปสืบความลับของน้ำใต้ดินนะครับ กับท่านศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั่งอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณฟองครับ
ครับผม ครับผม ในปีนี้นะครับท่านครับ ถือว่าเป็นปีที่ตรงประเด็นแล้วก็ตรงกับภารกิจของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเลยพอดีเลยนะครับ ซึ่งเป็นคำถามแรกที่ผมอยากจะถามท่านครับ เรื่องของความสำคัญและกระบวนการบริหารจัดการน้ำใต้ดินครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ในเรื่องของน้ำใต้ดินครับท่านครับ
คือในสิ่งมีชีวิตนะครับโดยเฉพาะมนุษย์เนี่ย ต้องใช้น้ำ เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว นะครับ น้ำที่มนุษย์ใช้เนี่ยจะต้องเป็นน้ำที่สะอาดใช่ไหมครับน้ำบนโลกใบนี้ ถ้าเราจะพูดถึง น้ำในจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นน้ำเค็มสักเก้าสิบเจ็ดเป็นน้ำจืดเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ในน้ำจืด สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับถ้าใน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราทำมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นพวกหิมะกาเซียหรือน้ำแข็งที่อยู่บนขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ่อ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำใต้ดิน แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำจืด ที่มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์จะเห็นไหมครับว่าน้ำใต้ดินเนี่ย มีมากกว่าน้ำผิวดิน ที่เป็นน้ำจืด จำนวนถึง ยี่สิบเก้า เท่า แต่ปัจจุบันด้วยสถานการณ์ การเจริญทางด้าน ภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตร เรา ก็ต้องใช้สารเคมีหรือยาฆ่า วัชพืชนะครับหรือปุ๋ยฮอร์โมน ภาคการเกษตรเวลาเราใช้น้ำใช้ยาต่างๆน้ำก็จะเสียตามมาด้วยเนื่องจากเวลาฝนตก สิ่งปฏิกูลหรือ สารเคมีก็จะลงในบ่อน้ำผิวดินสะสมไปนานๆนะครับ จะทำให้น้ำผิวดินเนี่ยเสียหายใช่ไหมครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำที่อยู่ในแม่น้ำลำคลอง หรือน้ำในอยู่ในที่สาธารณะนะครับ ที่มนุษย์ที่อดีตเนี่ยเคยใช้อยู่ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ แต่น้ำใต้ดิน นะครับ ซึ่งเป็นน้ำส่วนใหญ่ที่เป็นน้ำจืดด้วย มนุษย์ ก็เริ่มนำมาใช้มากขึ้นนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็คือ groundwater ที่เราพูดถึงเนี่ยว่ามีความสำคัญ ประเด็นแรกคือน้ำเมื่ออยู่ใต้ดินเนี่ยเรามองไม่เห็น มนุษย์มองไม่เห็น แต่จริงๆแล้วตามหลักวิชาการเนี่ยเมื่อน้ำมีมาก วันนี้เราเริ่มนำน้ำใต้ดินมาใช้ คุณภาพคุณภาพน้ำใต้ดินเนี่ยและปริมาณเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหมือนน้ำผิวดิน เพราะฉะนั้น ในผลิตภัณฑ์น้ำนะครับ น้ำดื่มที่มนุษย์หรือพวกเราซื้อดื่มทุกวันเนี่ยก็มาจากน้ำบาดาลทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าน้ำบาดาลเนี่ยมีมากแล้วก็สะอาดอีก หรือเราเรียกว่าน้ำกรองโดยธรรมชาติ นะครับ ภาคอุตสาหกรรมปัจจุบันนี้ก็หันมาใช้น้ำ บาดาล เป็นน้ำเป็นวัตถุดิบในการผลิตภาคอุตสาหกรรม หรือภาคการเกษตร ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำบาดาลทั้งสิ้น แต่ บ่อบาดาลเนี่ยเวลาขุดเจาะมันเล็กนิดเดียว นะครับ ประชาชนคนอื่นอ่ะก็อาจจะมองไม่เห็น แต่เวลาเรา เราใช้บ่อบาดาลเนี่ยเราก็สูบน้ำจำนวนมหาศาลนะครับ อาจจะสูบตั้งแต่ ห้าสิบปีหกสิบปี ยาวนานขนาดมากขนาดนั้นนะครับ ได้น้ำไปไม่รู้กี่พันหรือกี่ร้อยล้านลูกบาศก์เมตรที่ใช้ไปแต่ละบ่อ เพราะฉะนั้น ความสำคัญของน้ำใต้ดินเนี่ยผมขอเรียนว่า มีมากกว่าน้ำผิวดินนะครับ
ก็แสดงว่าทุกวันนี้คนไทยก็ต้องเอ่อมีชีวิตประจำวันเรื่องของเกี่ยวกับน้ำบาดาลไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมใช่ไหมครับท่านครับ
ผมผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนดื่มน้ำบาดาลทุกวันครับ น้ำที่บรรจุ
อืม
ขวดขายในภาชนะขายเนี่ยเป็นน้ำบาดาลทั้งสิ้น โดยเฉพาะ พวกน้ำอัดลม นะครับ อันนี้ก็ทำมาจากน้ำบาดาล หรือเหล้าไวน์ นะครับ ผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับ ใช้น้ำบาดาลทั้งสิ้น อธิบดีรู้ยังไงครับ เพราะว่าผู้ใช้เนี่ยเขาต้องขออนุญาตเจาะ
ครับ
และขออนุญาตใช้น้ำด้วยนะครับ
อืม
ผมก็มีทะเบียนควบคุมในการใช้ของผู้ประกอบการอยู่นะครับ ก็อยากให้เยาวชนพวกเราทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันดูแลรักษา น้ำใต้ดินนะครับ เช่นในการขุดเจาะบ่อบาดาลเนี่ยจะต้องสร้างบ่อให้ดีให้ได้มาตรฐานตามหลักวิชาการต้องมีการซีลปากบ่อ หรือบ่อที่ไม่ใช้ก็ต้องมีการอุดกบอุปกรณ์หรือท่อที่ลงไปในบ่อบาดาลเนี่ยต้องได้มาตรฐานนะครับ ไม่ใช่สร้างบ่อเพื่อให้ได้น้ำมาแล้ว แล้ววันต่อมาเนี่ยมีสิ่งปฏิกูลลงไป บริเวณนั้นก็ชั้นน้ำบาดาลก็จะเสียหมดนะครับ คนอื่นก็ไม่สามารถจะใช้น้ำบาดาลได้ สิ่งที่สำคัญสุด น้ำผิวดินเนี่ยขนาดน้ำในในบ่อหรือในสระเนี่ย เอ่อเกิดเน่าเสียเนี่ยการแก้ไขเนี่ยก็ยากนะครับน้ำผิวดินเรามองเห็นนะคุณฟอง แต่ถ้าน้ำใต้ดินล่ะ
ครับ
เรามองไม่เห็นนะ ยิ่งแก้ไขยากกว่านะครับแล้วโอกาสที่จะแก้ไขเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะครับหรือมีต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเพราะฉะนั้นผมก็ฝากเยาวชนว่าต้องช่วยกันดูแลรักษา น้ำใต้ดินนะครับ เป็นน้ำแหล่งสุดท้ายแล้วของคนไทยถ้ายังเสียหรือมีสิ่งปฏิกูลหรือน้ำเค็มแทรก หรือทำให้ชั้นน้ำบาดาลเนี่ยเสียเนี่ยเราจะไม่มีน้ำใช้เรื่องของการอุปโภคบริโภคหรือเพื่อการเกษตรอีกต่อไปครับ
อืมนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจเลยนะครับที่ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับพยายามที่จะบรรเทาทุกข์ของประชาชนรวมถึงนะครับในการรณรงค์เพื่อให้ชุมชนหรือประชาชนทั่วไปรวมถึงน้องๆเยาวชนด้วยนะครับได้เห็นคุณค่าถึงน้ำบาดาลนั่นเองครับสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนั้นนะครับเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นก็คือน้ำบาดาลนั่นเองหรือว่าน้ำใต้ดินที่น้องๆได้ยินจากท่านอธิบดีนะครับซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญนะครับที่พวกเราทุกคนจะต้องรู้คุณค่านะครับเราจะต้องรักษาไว้นะครับให้ยั่งยืนนะครับในส่วนของน้ำใต้ดินนั่นเองครับวันนี้นะครับรองนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับผมนายศักดาวิเชียรศิลป์นะครับที่ได้มาเคลียร์คัดชัดเจนเกี่ยวกับภารกิจการจัดการน้ำบาดาลหรือน้ำใต้ดินในวันนี้ครับหากคุณผู้ชมนะครับอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้ำใต้ดินหรือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั่นเองครับ สำหรับ episode ถัดไปนะครับเราจะสะกิดคิดสะกิดคุยในเรื่องอะไรนะครับคุณผู้ชมและน้องๆเยาวชนต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณฟองครับ